สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ช่องครูติดเกมก็จะมาอัปเดตข่าว live stream ของ Patch สองจุดเจ็ด ในเกม Genshin Impact นะครับ เพื่อนๆอาจจะทราบมาบ้างแล้วว่าในประเทศจีนช่วงนี้เนี่ยมีข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid สิบเก้า ในระลอกใหม่ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อ HoyoVerse ในการบริหารจัดการรวมถึงการพัฒนาเกมด้วย ซึ่งก็ได้มีข้อมูลบางอย่างที่บ่งบอกว่าการ live stream ของ Patch สองจุดเจ็ด ที่จะถึงนี้อาจจะเลื่อนออกไป เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยครับ สำหรับแหล่งข้อมูลแรกที่ผมไปเจอมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจาก Facebook ของ Genshin Impact Official นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในโพสต์ที่ Genshin Impact Official Facebook เนี่ยได้ทำการโพสต์รูปที่อยู่ในกิจกรรมท่องเที่ยวกับสายลมนะครับ ก็จะมีคอมเมนต์จากทาง Official ที่คอมเมนต์เอาไว้ว่า The special program for version two point seven has been temporarily delayed. We apologize for the issue. ซึ่งแปลความหมายเป็นภาษาไทยว่าโปรแกรมพิเศษหรือว่า Live Stream สำหรับเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด อาจจะล่าช้าไปชั่วคราว ทางทีมงานขออภัยสำหรับปัญหาดังกล่าวด้วย ซึ่งก็เป็นข้อมูลสำคัญข้อมูลหนึ่งที่จะบ่งบอกว่า Live Stream ในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้อาจจะถูกเลื่อนออกไป อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งนะครับ จะเป็นภาพของคอมเมนต์ชาวจีนท่านหนึ่งที่ได้คอมเมนต์เอาไว้ในโพสต์การแจกภาพในกิจกรรมท่องเที่ยวกับสายลมในเว็บไซต์ทางการของ Bilibili ซึ่งในคอมเมนต์นั้นเนี่ยครับเขาคอมเมนต์ไว้คร่าวๆประมาณว่า โอ้ ภาพเหล่านี้คือสมบัติ preview เวอร์ชันใหม่กำลังจะมาแล้ว โอ้ HoyoVerse ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่ได้ดู preview นั่น แต่ก็มีคอมเมนต์จาก Official ของ Genshin Impact มาคอมเมนต์ตอบในคอมเมนต์นั้น เป็นภาษาจีนเช่นกันแต่อ่านไม่ออกนะครับ ซึ่งแปลความหมายได้ประมาณว่าโปรแกรมพิเศษนี้จะถูกเลื่อนออกไป ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับทุกๆท่านด้วย นี่ก็เป็นอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะบ่งบอกให้เห็นว่า Live Patch สองจุดเจ็ด เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเลื่อนสูงมาก อีกประการหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่จับต้องได้ แต่ว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการ live stream ในแต่ละ patch เนี่ยทาง Official จะต้องประกาศใน Twitter เสมอว่าเราจะมี live stream ในวันที่เท่าไหร่ ช่วงเวลาเท่าไหร่ ซึ่งจะโพสต์ล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม วันเสมอนะครับ แต่ใน patch สองจุดเจ็ด เนี่ยไม่ได้มีโพสต์เหล่านั้นในช่องทาง Twitter เลย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราคาดเดากันไหมว่า Live Stream Patch สองจุดเจ็ด เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนออกไปด้วยเช่นกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกโพสต์โดย Official ให้เห็นเป็นโพสต์ใดโพสต์หนึ่งอย่างชัดเจน แต่จะเห็นในคอมเมนต์ภายใต้โพสต์ต่างๆเท่านั้น เราก็อาจจะต้องรอทาง HoyoVerse ออกมาชี้แจงว่ากำหนดการจะเป็นยังไงต่อไปจะเลื่อนจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าจะให้อัปเดตข่าวสารคร่าวๆนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยช่วงนี้ก็ได้มีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในนครเซี่ยงไฮ้ เมืองปักกิ่งประเทศจีนนะครับ สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเหมือนกัน มีทั้งการกักตุนอาหารถึงแม้ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะบอกว่าอาหารนี่ไม่ได้ขาดแคลน รวมถึงมีการใช้กองกำลังในการที่จะควบคุมผู้คนที่มีความเสี่ยงหรือที่ติดเชื้อเนี่ยครับให้อยู่ในสถานกักกัน ซึ่งก็ดูเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าเห็นใจมากๆเลยนะครับ จากสถานการณ์เหล่านี้จึงไม่แปลกเลยที่กำหนดการของเกมต่างๆเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปบ้าง เกมบางเกมที่ไม่ได้มีการอัปเดตเป็นรอบหรือเป็นช่วงเหมือนเกม Genshin Impact เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นผลกระทบอะไรมาก แต่สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่มีกำหนดการต่างๆไว้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยก็อาจจะเข้ามามีผลกระทบทำให้ตารางเวลาต่างๆเนี่ยอาจจะเลื่อนไปได้ด้วยครับ ยังไงก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังข่าวสารหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าโพสต์จากแหล่งต่างๆให้ดีด้วยนะครับ ท้ายที่สุดเนี้ยทางช่องเราก็อยากเป็นตัวกลางให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยครับได้ร่วมให้กำลังใจกับทางบริษัทแล้วก็ทางผู้พัฒนาเกม ให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชื่อว่าถึงแม้ว่า live stream จะ delay ไปหรือว่า patch จะถูกเลื่อนออกไป ก็ไม่สำคัญเท่ากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ยังอยู่รอดปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และยังมีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาเกมให้เราได้เล่นต่อไปกันอีกมากกว่า หนึ่ง patch แน่นอนครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมที่ผมอาจจะยังคลาดเคลื่อนไป หรือว่าผมอาจจะยังไม่รู้ หรืออยากให้ข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมกับเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ